ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบอกเล่าเรื่องว่า UVA ต่างจาก UVB ยังไงค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะมักจะเข้าใจว่าวันที่มีเมฆหมอกหรือว่าวันที่ท้องฟ้าขมุกขมัวค่ะ เวลาฝนตกหรือหน้าหนาวนะคะไม่น่าจะเกิดนะคะ อันตรายจากแสงแดด แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะ แม้ว่าวันที่แดดล่มลมตกนะคะ เขาเรียกว่าไม่มีเงาแดดให้เราเห็นค่ะ แต่นะคะหากยังมีแสงสว่างก็คือแสงพอที่จะอ่านหนังสือได้ค่ะ ก็นะคะมีโอกาสที่จะทำให้ค่ะ ร่างกายนะคะได้รับเขาเรียกผิวหนังอะค่ะได้รับผลเสียจากแสงแดดแล้วก็เกิดผิวไหม้ได้มากกว่าปกติค่ะ ทั้งนี้นะคะเพราะว่าลมที่พัดแรงเนี่ยค่ะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายใช่ไหมคะ หลายๆคนก็อาจจะไปเผลออยู่กลางแจ้งหรือว่ากลางแดดนานโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ มันทำให้นะคะได้รับแสงแดดไปเต็มๆเลยค่ะ และจะมีวิธีป้องกันเจ้ารังสี2อย่างนี้ยังไงนะคะ ก็ลองมาดูกันค่ะ ปกตินะคะรังสีที่มายังโลกอะค่ะจะมีทั้ง UVA แล้วก็ UVB และ UVC ค่ะ ในแสงแดดนะคะประกอบด้วยรังสีอัลตราไวโอเลต3ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คืออัลตราไวโอเลต A นะคะเรียกสั้นๆว่า UVA ค่ะ เป็นรังสีนะคะที่มีความยาวคลื่นระหว่าง 320 ถึง 400 นาโนเมตรค่ะ ในแสงแดดนะคะก็จะมี UVA นะคะถึง 95% เลยค่ะ 2 นะคะอัลตราไวโอเลต B หรือว่า UVB นะคะ เป็นรังสีที่มีความยาวของคลื่นอยู่ที่ 290 ถึง 320 นาโนเมตรค่ะ มีประมาณ 5% ค่ะ ส่วนนะคะ 3 นะคะก็คืออัลตราไวโอเลต C ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า UVC นะคะ เป็นรังสีนะคะที่มีความยาวคลื่นนะคะ 100 ถึง 290 นาโนเมตรค่ะ รังสีชนิดนี้นะคะจะไม่ลงมายังผิวโลกค่ะ เพราะว่าจะถูกกรองด้วยนะคะ ชั้นโอโซนค่ะ เรียกว่าเมื่อนะคะตัวรังสี UVC ค่ะไม่เป็นปัญหากับเรานะคะ แต่ก็ยังคงเหลือ UVA แล้วก็ UVB อยู่ค่ะ นอกจากในแสงแดดจะมี UVA นะคะ มากถึง 95% แล้วนะคะ รังสีชนิดนี้เนี่ยก็สามารถทะลุกระจกเข้ามาได้ค่ะ แม้ว่าเราจะอยู่ในอาคารนะคะ และก็เข้าสู่ผิวหนังชั้นลึกก็คือเดอร์มิสของเราได้ค่ะ ส่วน UVB นะคะไม่สามารถที่จะทะลุกระจกเข้ามาได้ค่ะ แต่ว่า UVB เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวค่ะไหม้แดดเกรียมแดดนะคะ เมื่อเราออกไปอยู่กลางแจ้งค่ะ เหตุที่ UVC นะคะไม่ลงมายังพื้นโลกก็เป็นเพราะว่าถูกดูดซึมไปในชั้นโอโซนของบรรยากาศค่ะ UVC นะคะจะถูกโอโซนเนี่ยค่ะกรองไว้นะคะ จึงไม่สามารถผ่านมายังพื้นผิวโลกได้ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะบางพื้นที่ที่มีโอโซนเบาบางลงค่ะ ก็จะทำให้ UV นะคะผ่านลงมาสู่พื้นผิวโลกได้มากขึ้นค่ะ ความรุนแรงต่อผิวนะคะ UVA เนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะของริ้วรอยแล้วก็มะเร็งผิวหนังค่ะ ส่วน UVB นะคะจะสร้างความเสียหายนะคะที่ผิวชั้นนอกค่ะก็คือทำให้ผิวไหม้นะคะ อันตรายนะคะที่เกิดจากรังสี UVA แล้วก็ UVB นะคะก็คือรังสี UVA นะคะจะเข้าสู่ผิวหนังชั้นลึกของเรานะคะสามารถเนี่ยไปกดภูมิต้านทานของผิวหนังค่ะอันส่งผลให้ร่างกายนะคะไม่สามารถปกป้องผิวจากการเกิดแล้วก็แพร่กระจายของมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ดังนั้นนะคะเรียกว่า UVA เนี่ยส่งผลร้ายต่อผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแก่ก่อนวัยเหี่ยวย่นแล้วก็เกิดจุดด่างดำได้ค่ะ รังสี UVB นะคะแม้ว่าจะไม่สามารถทะลุผ่านชั้นผิวหนังที่ลึกได้เท่ากับ UVA นะคะแต่ว่าส่งผลให้ผิวเนี่ยค่ะสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะก็จะเกิดอาการแสบร้อนแดงและไหม้เกรียมค่ะใน 24 ชั่วโมงที่โดนแสงแดดจัดๆเป็นเวลานานๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทั้งรังสี UVA แล้วก็รังสี UVB นะคะก็จะทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นแล้วก็ก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้พอๆกันค่ะ UVB นะคะจะมีความแรงสูงสุดนะคะในช่วงกลางวัน คือตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าค่ะถึงบ่าย 2 โมงนะคะ แต่เดิมค่ะผู้เชี่ยวชาญทางผิวหนังเชื่อว่าเป็นเฉพาะจะมีรังสีเฉพาะรังสี UVB เท่านั้นนะคะที่ทำให้เกิดอาการไหม้แต่ปัจจุบันค่ะก็พบว่านะคะ รังสี UVA เนี่ยนะคะจะทำให้ผิวคล้ำเมื่อถูกแสงแดดค่ะเรียกว่าก็เป็นอันตรายต่อผิวอยู่เช่นกันนะคะ ส่วนพื้นที่ในโลกนะคะก็จะมีระดับความรุนแรงของ UV นะคะที่แตกต่างกันค่ะสำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ แดดแรงๆร้อนๆขนาดนี้นะคะระดับรังสี UV เนี่ยก็มากมากเลยค่ะยังไงก็ต้องระวังนะคะเราสามารถที่จะเช็คระดับรังสีเนี่ยก่อนออกจากบ้านได้นะคะ แล้วก็พื้นผิวสีผิวไหนอะค่ะที่จะมีทนแสงแดดได้มากกว่ากันนะคะจริงๆแล้วตอนนี้เขาก็มองว่า ผิวที่เป็นผิวเข้มอะค่ะจะมีระดับการทนความร้อนนะคะเรียกว่าทนแดดได้ดีค่ะในระดับปานกลางค่ะแต่ถ้าเกิดคนผิวขาวใสนะคะก็มีเขาเรียกว่าสภาพผิวค่ะจะทนแสงแดดได้น้อยมากๆค่ะก็จะมีโอกาสที่เป็นผิวคล้ำง่ายๆเลยค่ะ จะปกป้องผิวนะคะจาก UV ได้ยังไงค่ะก็ต้องเลี่ยงนะคะที่จะโดนแดดช่วงเวลา 10 โมงถึงประมาณ 4 โมงเย็นค่ะโดยการสวมหมวกนะคะสวมแว่นกันแดดแล้วก็ทาครีมกันแดดหรือว่าใส่เสื้อสีเข้มแขนยาวๆค่ะก็ช่วยได้นะคะ สีดำเนี่ยเป็นสีที่มีความมืดมากที่สุดค่ะมีความสามารถในการที่จะดูดแสงได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีความสามารถที่จะปกป้องแสง UV ได้อย่างดีที่สุดค่ะและถ้าเกิดว่าใส่แขนยาวนะคะก็ป้องกันได้ดีค่ะแต่ก็นะคะจะร้อนนิดนึงค่ะแต่ว่ายังไงนะคะก็อาจจะต้องยอมทนร้อนค่ะเพื่อไม่ให้ตัวดำนะคะ การทาครีมกันแดดเนี่ยก็จะช่วยปกป้องผิวนะคะ จากรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่าแสง UV ในแสงแดดได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ป้องกันนะคะ การเกิดริ้วรอยไม่ให้ผิวหนังเหี่ยวย่นหรือว่าดูแก่ก่อนวัยค่ะ ผิวที่แห้งกร้านจะ ผิวเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหานะคะ เรื่องของผิวแห้งกร้านเกิดฝ้ากระเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องป้องกันนะคะ โดยการใช้นะคะ ทาครีมกันแดด แล้วก็จริงๆแล้วครีมกันแดดอะค่ะ เราควรจะต้องเรียนรู้ได้ว่าครีมกันแดดนะคะ เขาเรียกว่ามีค่า SPF เท่าไหร่อะค่ะ แล้วแดดแรงๆอย่างบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ก็ควรจะต้องมีค่ากันครีมกันแดดอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ SPF 15 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะที่จะต้องทาก่อนออกแดดประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อให้ครีมกันแดดเนี่ยเซ็ตตัวแล้วก็ปกป้องผิวเราได้จาก แสง UV นะคะ ได้จาก รังสี UV อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ยังไงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆค่ะ ที่รักสวยรักงามนะคะ อยากให้ผิวพรรณของเราค่ะ คงความสวยใสได้นะคะ ยังไงก็ลองไปดูนะคะ หลีกเลี่ยงแดดนะคะ ช่วง 10 โมงถึงบ่าย 2 โมงค่ะ และถ้าเกิดว่าจะออกข้างนอกนะคะ ก็ทาครีมกันแดดป้องกันด้วยนะคะ หรือว่าจะมีร่มนะคะ ติดมือหรือว่าจะเป็น เสื้อแขนยาวก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยคุณนะคะ ปกป้องผิวตัวเองอะค่ะ จากการถูกทำร้ายของแสงแดดได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ